ประเทศจีนมีผู้อพยพจากแผ่นดินเกิดไปตั้งรกรากในต่างแดนมาตั้งแต่สมัยโบราณ ขณะเดียวกันก็มีคนอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในแผ่นดินจีนเป็นจำนวนมาก ทั้งในฐานะผู้อพยพมาเพื่อทำการค้า และจากการถูกกวาดต้อนในฐานะเชลยศึก ผู้ที่เข้ามาปกครองแผ่นดินจีนยาวนานที่สุด ก็คือชาวแมนจูผู้ก่อตั้งราชวงศ์ชิง หลังจากที่เข้ายึดครองแผ่นดินจีน ชาวแมนจูก็พยายามส่งเสริมให้ชาวแมนจูด้วยกันแต่งงานกันเอง เพื่อป้องกันการถูกกลืนกินโดยชาวฮั่น แต่ก็ไม่ถึงกับกีดกันไม่ให้แต่งงานกับชาวฮั่นและชนเผ่าอื่นๆ เพราะชาวแมนจูถือว่าการผูกสัมพันธ์เพื่อสร้างมิตร ย่อมเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับราชวงศ์ชิง มากกว่าการสร้างศัตรู ในราชสำนักชิง นางในจะถูกคัดเลือกจากสตรีชาวแมนจู ชาวมองโก ชาวฮั่น ไปจนถึงชนกลุ่มน้อยต่างๆในจีน เช่นพระสนมชาวมุสลิมอย่างเซียงเฟย หรือหลงเฟย สตรีจากซินเจียงเชื้อสายอุยกูร์ นอกจากนี้ยังมีพระสนมที่มียศเป็นถึงหวงกุ้ยเฟย อย่างพระสนมซูเจียหวงกุ้ยเฟย นางในเชื้อสายโชซอนแห่งราชสำนักชิง ในสมัยแรกของการก่อตั้งราชวงศ์ชิง มีชาวเกาหลีจำนวนมาก อพยพเข้ามายังแผ่นดินจีน เนื่องจากความขัดแย้งภายในของประเทศ ชาวเกาหลีอพยพเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งปีที่ เก้า แห่งรัชศกเฉียนหลง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ พระเจ้าเฉียนหลงได้ทรงมีรับสั่งให้รวบรวมจำนวนชาวเกาหลี ที่อพยพเข้ามาในจีน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่เหยหลงเจียง จีหลิน และเหลียวหนิง สามารถรวบรวมจำนวนชาวเกาหลีได้ถึง สี่สิบสาม ตระกูล ตระกูลที่มีจำนวนมากที่สุด คือตระกูลคิม หรือจินในภาษาจีน และตระกูลฮัน หรือหานในภาษาจีน พระสนมซูเจียหวงกุ้ยเฟย เป็นสตรีชาวเกาหลี จากสกุลจิน เกิดในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม ตรงกับปีที่ ห้าสิบสอง ของรัชศกพระเจ้าคังซี ตระกูลของพระนางมีเชื้อสายเกาหลี ครอบครัวอพยพมาอยู่แมนจูตั้งแต่สมัยจักรพรรดิหวงไท่จี เมื่อครั้งที่ตั๋วเอ๋อกุ่นยกทัพบุกอาณาจักรโชซอน ตระกูลของพระสนมเจีย คือจินซินตาหลี่ ได้เข้าร่วมต่อสู้ขยายอาณาจักรร่วมกับแมนจู จนกระทั่งแมนจูสถาปนาขึ้นเป็นราชวงศ์ชิง ตระกูลของพระสนมก็ได้รับการยกย่องให้เป็นขุนนางชั้นในของราชสำนัก ถวายการรับใช้ราชสำนักเรื่อยมา ในสมัยจักรพรรดิหยงเจิ้น บิดาของพระสนม ทำหน้าที่เป็นแพทย์หลวง ตามเสด็จจักรพรรดิหยงเจิ้นจนถึงในรัชศกเฉียนหลงปีที่สอง บิดาได้ย้ายมาเป็นเจ้ากรมทหารม้าประจำพระราชวัง รับหน้าที่ดูแลรักษาม้าต้น ที่ได้รับการถวายบรรณาการจากต่างแดน พระสนมถูกถวายตัวเป็นนางในของพระเจ้าเฉียนหลง ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นเป่าชินอ๋อง หรือองค์ชายหงลี่ ก่อนที่จะได้ขึ้นครองราชย์เป็นเฉียนหลง เมื่อแรกเริ่มเข้าวัง พระสนมมีตำแหน่งเป็นเพียงนางในเล็กๆพระชายาเอกคือพระชายาจากตระกูลฟู่ฉา สังกัดกองธงเหลือง เกิดในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง เมื่อองค์ชายหงลี่ขึ้นครองราชย์ พระชายาเอกก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นฮองเฮา พระนามว่าเซี่ยวเสียนฉุนฮองเฮา หลังจากจักรพรรดิหยงเจิ้นเสด็จสวรรคต จักรพรรดิเฉียนหลงทรงไว้อาลัยให้พระบิดาสามปี หลังจากเสร็จสิ้นการไว้อาลัย ในปีเฉียนหลงที่สอง เดือนสิบสอง ได้ทรงแต่งตั้งพระชายารอง แซ่อูหลานาลา สังกัดกองธงเหลือง ซึ่งแต่เดิมนั้นเป็นพระชายารองตำแหน่งเชิดฝูจิ้น ให้มียศเป็นพระสนมชั้นเฟย นามว่าเสียนเฟยส่วนพระสนมแซ่จินเชื้อสายเกาหลี ที่มีตำแหน่งเป็นกุ้ยเหริน ได้เลื่อนเป็นพระสนมชั้นผิน นามว่าเจียผิน ในปีที่สี่แห่งรัชศกเฉียนหลง พระสนมเจียผิน ได้ประสูติพระโอรส เป็นโอรสองค์ที่สี่ของพระเจ้าเฉียนหลง พระนามว่าองค์ชายหยงเฉิง หลังจากประสูติพระโอรส พระสนมเจียผิน ยังคงมีตำแหน่งเป็นพระสนมชั้นผินเช่นเดิม โดยไม่ได้รับการเลื่อนขั้น จนกระทั่งในปีที่หกแห่งรัชศกเฉียนหลง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ได้รับการเลื่อนขั้นให้เป็นพระสนมชั้นเฟย นามว่าเจียเฟย หลังได้รับการแต่งตั้ง พระสนมเจียเฟย ก็ได้รับเกียรติให้ช่างเขียนภาพเหมือน เขียนภาพพระนางร่วมกับฮองเฮา และพระสนมชั้นสูงคนอื่นๆ ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก พระสนมเจียเฟย ก็ประสูติพระโอรสองค์ที่สอง เป็นพระโอรสลำดับที่แปด มีพระนามว่าองค์ชายหยงสวน พระสนมใช้ชีวิตอย่างสุขสงบในวังหลวง ขณะที่นางในหลายคนได้รับการเลื่อนขั้นสูงขึ้น พระสนมเสียนเฟย พระชายาลอง ซึ่งขณะนั้นไม่มีโอรสธิดา ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกุ้ยเฟย นามว่าเสียนกุ้ยเฟย จนกระทั่งในปีที่ สิบสาม แห่งรัชศกเฉียนหลง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด เซียวเสียนฉุนฮองเฮา เสด็จสวรรคต ขณะทรงมีพระชนมายุ สามสิบเจ็ด พรรษา สร้างความโศกเศร้าเสียใจแก่พระเจ้าเฉียนหลงเป็นอย่างมาก หลังจากฮองเฮาเสด็จสวรรคต ตำแหน่งฮองเฮาก็ว่างลง พระเจ้าเฉียนหลงไม่มีพระประสงค์ที่จะแต่งตั้งฮองเฮาพระองค์ใหม่ ในปีที่ สิบสี่ แห่งรัชศกเฉียนหลง ตรงกับปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า มีรับสั่งจากพระพันปีเซี่ยวเซิงเซียนฮองไทเฮา พระมารดาในจักรพรรดิเฉียนหลง ให้ทรงแต่งตั้งพระสนมเอกเสียนกุ้ยเฟย เป็นเสียนหวงกุ้ยเฟย เป็นตำแหน่งใหญ่ที่เป็นสองรองจากฮองเฮา มีอำนาจปกครองวังหลัง ส่วนพระสนมเจียเฟย ก็ได้เลื่อนขั้นเป็นกุ้ยเฟย ซึ่งเป็นตำแหน่งรองจากหวงกุ้ยเฟย การสถาปนาในครั้งนั้น เป็นการสถาปนาขณะที่พระสนมกำลังตั้งครรภ์ ใกล้ประสูติ หลังการสถาปนาได้เพียงเก้าวัน พระสนมก็ประสูติพระโอรสองค์ที่สาม เป็นโอรสลำดับที่เก้า แต่สิ้นพระชนม์หลังจากประสูติได้ไม่นาน เวลาผ่านไปหลายปี โดยที่ไม่มีการแต่งตั้งฮองเฮา จนกระทั่งในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ พระเจ้าเฉียนหลง ทรงมีคำสั่งให้แต่งตั้งเสียนหวงกุ้ยเฟย ขึ้นเป็นฮองเฮา ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง พระสนมเจียกุ้ยเฟย ได้ประสูติพระโอรสอีกพระองค์ เป็นโอรสลำดับที่ สิบเอ็ด ของพระเจ้าเฉียนหลง พระนามว่าองค์ชายหยงชิง ถึงแม้พระสนมเจียกุ้ยเฟย จะใช้ชีวิตในวังหลวงเลี้ยงดูพระโอรสทั้งสาม แต่ในการเสด็จประพาสไปยังสถานที่ต่างๆของพระเจ้าเฉียนหลง พระองค์มักจะให้เจียกุ้ยเฟยตามเสด็จไปด้วยเสมอ ครั้งที่พระองค์เสด็จไปตรวจสุสานหลวง นอกจากฮองเฮาพระองค์ใหม่แล้ว ก็ยังมีพระสนมเจียกุ้ยเฟย ที่ทรงให้ตามเสด็จด้วย ในปีที่ ยี่สิบ ของรัชศกเฉียนหลง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า พระสนมล้มป่วยลง ในปีเดียวกันเดือนที่ สิบเอ็ด พระสนมก็สิ้นพระชนม์ หลังการสิ้นพระชนม์ ก็ได้รับการสถาปนาเป็นซูเจียหวงกุ้ยเฟย ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากผ่านไปสองปี พระเจ้าเฉียนหลงก็ทรงให้ฝังศพของพระสนมในสุสานหลวงตงหลิง ส่วนพระโอรสทั้งสามก็ได้รับการสถาปนาเป็นองค์ชายชั้นชินหวาง เป็นตำแหน่งสูงสุดในลำดับขั้นเชื้อพระวงศ์แห่งราชวงศ์ชิง นอกจากนี้หลังจากที่พระเจ้าเฉียนหลงเสด็จสวรรคต ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ฮ่องเต้พระองค์ใหม่ คือพระเจ้าเจียชิ่ง ทรงเลื่อนให้ตระกูลที่อพยพมาจากเกาหลีของพระสนม เข้าไปอยู่ในกลุ่มสังกัดกองธงเหลืองของแมนจู พร้อมพระราชทานนามสกุลใหม่ จากแซ่จิน ที่แปลว่าทองคำ เป็นแซ่จินเจีย แปลว่าทองคำอันสูงส่ง และในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด พระเจ้าเจียชิ่ง ก็ทรงมีพระราชโองการให้แก้นามสกุลในแผ่นหยก เปลี่ยนนามสกุลอย่างเป็นทางการ ว่าจินเจีย ตามที่ได้รับพระราชทาน